สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ จะมาขอนะครับ ผักบุ้งนะครับ พอดีเดินมาดูสวนพริกนะครับ คุณป้าสวยแล้วก็ป้าหลานะครับ ให้ผักบุ้งแก้วไปปลูกนะครับ ที่สวนนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับ มาชมพริกนะครับนี่สวนพริก ปีที่แล้วก็มานะครับนี่ ปีนี้เพิ่นว่าปลูกเป็นซ้ำๆพุ่นนะปลูกไล่ระดับนะครับ ไล่ระดับพี่ก้ายได้หลายบาทบ่
ได้เป็นหมื่นอยู่
นานที่ล่ะ
น้อยๆนึง
ปลูกน้อยๆได้เป็นหมื่นนะครับ อาชีพเสริมเพิ่นได้ประสวยปลาร้าครับนี่ อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละครับ อาชีพเสริมนะครับ
ได้อยู่แต่เธอ2-3 พันเทื่อละ
โอ้เก็บได้ทีละ2-3 พัน นะครับ เนื้อที่นี่ประมาณ สักงานกว่าๆนะครับ ที่ปลูกไว้เนี่ย
เออแล้ว มีบ่มีแต่บักพริกสิเก็บให้เราเอาไป
ส่งตลาดบ่หรือส่งพอ
ส่งตลาด
โอ้
อันนั้นเราเอาไปส่งตลาดพวกแม่ค้าตลาดก็เอาถุงละถุงสองถุง
วันนี้จักเดือนว่าสิเก็บได้ประมาณนี้
นี่เราสั่งแล้วแต่บ่
บ่
มันบ่ทันแก่
ปลูกไล่ระดับนะครับนี่พริกพันธุ์หยังนี่ครับนี่
ต้นนี้พันธุ์ฮอต
ฮอต
ต้นนั้นพันเด้อ
ฮันสปอร์ฮอตสปอร์ตแล้วก็ทันเดอร์นะครับโอ้ซื้อสากลแห่ง
มันมีหลายพันธุ์ทดลองมึงว่ามัน
ทดลองเมืองนี่
พันธุ์ใหม่
ปีที่สองมันมาปลูกนี่ อันนี้นะครับไล่ระดับมาแบบนี้นะครับนี่ปลูกเป็นรุ่นนะครับกำลังดอกแล้วครับนี่
กำลังสิเลิกดอก
พันทันเดอร์ไม่ยังมาส่งบักพริกคือกันบ่ มาเบิ่งพริกคือกันบ่มาเบิ่งบักพริกคือกันบ่ ครับผมกับมาเบิ่งคือกันนี่ มาเบิ่งมันขี่รถไปหน้าเลยมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นกำลังงมกันอยู่สองคน ปลูกเพิ่นปีกายมันขายได้หลายหมื่นอยู่เพิ่นว่า ขนาดปลูกเท่านี้เองเลยนี่
ที่นี่ฝนมันแรงฝนมันบ่อันนั้น
ครับ อันนี้นะครับ
อุ๊ยแก่ที่ไปตาเต้น
นานาป้าป้าก็มาชื่นชมนะครับแม่ผมก็มาดูแล้วครั้งหนึ่ง โอ้เพิ่นเก็บผักบุ้งให้พูนโอ้นั่นน่ะจะเอาไปปลูกมือนี่
นี่ข่อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ข่อยใส่
เขามากับหมู่ก็เอ้าไม่ใช่คมไม่ใช่อันนั้น
โอ้นั่นเพิ่นซับมันผักบุ้งแก้วให้เด้อครับนี่ผักบุ้งนี่กรอบมากนะครับเพิ่นครับไปเก็บให้ไปพัดมือนั่นนะโอ้ กรอบดีคักเลยนี่ครับ
บ่ได้รดน้ำบ่ได้ดูแล
ผัดแซ่บที่ตัวพวกหมูตัวนี้
มันพัด
มัน
โอ้บ่ได้ดูแลปลูกธรรมชาติเลยโอ้ปลูกหลายๆใส่ผักบุ้ง ปลูกข้างหัวเลยครับนี่
เป็นปลูกข้างๆแบบนี้
เออ
ข้างรั้วแล้วก็
เลย
ดูแลมันก็มันสิข้านออกมาตัวนี้เราก็ตัด
แซมด้วยหญ้า พูนบะเขือ
ถ้าเราอยากเราก็มาตัดตัด
เอาตัดออกเนาะ
อืม
เรียกว่าเกษตรสองพี่น้องนะครับนี่ <laughs> สวนเกษตรสองพี่น้อง <laughs>
เจ้าหัวแห้งขนาดว่า
พี่กับน้องเนาะครับเนาะ เฮ็ดเกษตรด้วยกัน
มีพื้นที่ใช้ทุกที่ให้เป็นประโยชน์เลย
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ
เอาต้นที่ยังหลังมาปลูก
นี่
โอ้ยต้นมะขมิ้งของพวกใหม่ที่น่ะมันอามาต้นบักหลาย
รู้คือเฮ็ดได้คือปลูกได้
อ่ะเขาก็สร้างเขาก็เฮ็ด
เขากล้าพันมัน
โอ้เขากล้าพันธุ์เขาสิมาตัดเอาบัดนี้
มาแต่ต้น
เออเขาบอก
เออ
เขาสิขอซื้อ
ให้ปลูกให้เขาแน่เขาว่า
จักปีละนี่
3 ปีเขาสิมาเอา
บ่นี่3 ปีนี่ต้นขยิง
ต้นกระโดนนี่นี่นี่เต็มอยู่นี่
ก็บอกกันยิ่ง
ภาษากลางเพิ่นเอิ้นหยังต้นขยิง
ต้นลิง
บ่มี
ต้นกีก
ต้นจิก
จิกบ่
เออ
โอ้
นี่ปลูกทุเรียนตัวนี้
เอา ทุเรียนก็มี
เอาไปปล่อยแล้วน้องแล้วไม่ปลูก
ให้คู่ปลูกป่วยน้องบ่ได้
แม่บ่แม่น
นี่
น่ะ
ปล่อย
นะครับ
กินเบิด
ต้นนี้ลำไย
มะเขือ ผักบุ้งโอ้ผักบุ้งเพิ่นปลูกได้หลายแห่ง
ปลูกน้ำบ่ได้มันบ่งามดอกของร้อยกินเบิดตอนเขาลงไปปลูกแล้ว
โอ้หลายเนาะ
มันละต้น
มันเท่าไดแห่งแตกออก
แต่ถ้าก็อันนั้นเขามาปลูกเขาก็คอยแล้วเขามาปลูกคือกัน
อือ
ก็ขยายพันธุ์ได้ดีแท้
วางแรงแรงนี่เขาเห็ด
ปลูกนี่นี่จะสิโหด
ปลูกแรงเลย
ปลูกแรงเลยแล้วก็
น้ำใส่ตัวนี้
นั่นเถอะ
หดน้ำตุ
หมุนสิตอนตัวที่งามตัวละของงาม
เอาผักบุ้งไปปลูกนะครับ
ปลูกหดน้ำเอา
ตัวว่า
บรรยากาศสวนยามเช้าสวนสองพี่น้อง
ปลูกในน้ำบ่ได้เสื้อเลยกินเบิด
ถึงอยู่ดอกสองงานนี่เนาะ พื้นที่
จากบุญ
งานก็กว่านี่ละบ่ถึงดอกสองงาน
งานก็กลัวบ่ถึงสองงานดอก
ครับขายได้เป็นหมื่นเป็นสลับกับเลี้ยงวัวทำนานี่ก็ได้เงินซื้อกับเขาวได้ครับยามเช้า
น้ำมันท่วม
อืม
น้ำภาษีน้ำมันก็ที่มันหลงลงไปฮะ กาใส่น้ำบ่ กายน้ำสีกาน้ำเอา
นี่เรียกเพิ่นขยายผักบุ้งตัวนี้นี่ครับผักบุ้ง
กาเป็นหนาม
นี่ครับลำไย แม่นลำไยป่ะครับนี่
แม่น
นี่ครับใกล้ๆหมู่บ้านฝั่งนี้คือโรงเรียนนะครับโรงเรียนประถมฝั่งนู้นคือวัดหมู่บ้านนะครับนี่คือตัวบ้านของป้านะครับป้าที่ทำสวน
ลำไย กาบักคือบ่พร้อมกันตัวนี้กระป๋องหนึงตัวนั้นกระป๋องหนึงกาไปลองเลย
นะครับ ต่อไฟออกมานะครับแล้วก็เจาะน้ำบาดาลนะครับนี่
มันสิได้ขายนี่
อยู่ใกล้ๆนะครับบ้านนะครับ
มันหรอก เพราะว่ามัน
ก็ต่อมาทำสวนแบบนี้รอบๆก็คือทุ่งนานะครับบรรยากาศสวนที่ หมู่บ้านนี้นะครับคือจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ hotspot แล้วก็ ฮันเดอร์นะครับ ใช้สปริงเกิลนะครับ ต่อมาลดนะครับ นี่เป็นกำลังขยายผักบุ้งนะครับผักบุ้งแก้ว
นี่มันแก่นี่อยู่ที่มันเก็บมันยังบ่ทันพอให้หมากมันขึ้น
ซับออกบ่ อ๋อ
สามพันออก
เอาสันๆสันๆเนาะ
มันแก่ๆกว่านี้เห็นไหมอันกว่านี้มีอัน
อ๋อครับครับ ใส่เทือละแจ็คก็ อ๋อเทือละเศษเลยให้มันแตกออกเองเลยนี่บอกวิธีการปลูกด้วย จากผู้มีประสบการณ์นะครับ
มันล่มก็ปลูกไว้ บางหันฝนตกมาหันลมจะเบิดข่อยก็ปลูก
อืมครับ
บ่
เอาก็คอเอาเพียงข้อนี่นะครับตัด
ดอกแรกนี่ มันกำลัง
โอ้
เก็บหน่วยเขียวดีกว่า
เก็บหน่วยเขียวนี่มันแกงแห้งนี่เขาก็เก็บเลยที่นี่
อ๋อนี่เขาออกสีเขียวจังซี่
เขาสั่งแล้วโลละ 35 บาท
เฟืองได้หอบเลย ตัวนี้บ่
นี่
พริกนี่บ่โลละ35
โลละ35เขาสั่งแล้วแต่ว่าแหงบ่มีพริกเก็บนี่ร้อยมันแก่
โอ้ไปใส่ นี่เลยไปเฮ็ดพริกหนุ่มเนาะ ตลาดบ่สั่งหรือว่าพ่อค้าแถวนี้
พ่อค้าเขาเสียไปส่งตลาดให้
โอ้ยขาดตัวนี้ไผปลูกท่านก็ได้เงินเลยละนี่ช่วงนี้เขาปลูกบ่ท่านปลูกลาผลบ่ หรือว่ามันแรง
ปลูกหลายอยู่ปีนี้
บ่
ปีที่แล้วเนี่ยปลูกแล้วโล 40
โอ้นี่ก็โล35มันนี่หน่วยสูงมันได้ขายบ่พี่ไก่หรือว่าเก็บแต่ดิบขาย
บ่ได้ขายขายแต่หน่วยดิบ
อืมเอา
อันนั้นบ่
อุ๊ยก็ดีตัวเก็บตัวดิบ
แค่สิอันนั้นบ่พริกมากับบ่ทันดอก
อืม
มันบ่มีหัวหน่วยสิเก็บมันอันนั้น
นี่
แล้วพี่ก้อยเฮ็ดบ่มียาฉีดแบบปลอดสาร
ปลอดสารเลยพี่กาย
โอ้นี่นะครับพริกปลอดสารนี่นะครับ
ภูมิใหญ่ไปเรื่อยมา
สุดยอดเลย
บ่ได้ให้ภูมิยาได้ยายเขาทำสาวออกน่ะเด้ข่อยทำสาว
แต่นี่ปลอดสารแท้เลยเฟือง
ตัดกลาง
ข่อยรีแหนงมันออกข่อยทำสาวตัวน่ะมันทำสาว
ทำส อืม
บ่ให้ทั้งไตนี่มันมีแหนงออกมาให้มันขึ้นมาเลี้ยงลำต้นทั้งเทิง
อืม
แล้วก็มันจะสิดอกมันสิอยู่ทั้งเทิงได้ยาย
เด็ดกามันดอกข้างล่างบ่ทำสาววิธีการทำสาว
เอาแหนงที่มันแตกน่ะรีออก
อ๋อนี่นะครับ นี่เด็ดออกตรงนี้ข้างล่างเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะดอกข้างบน
มันคือสิดอกข้างบน
ตะกี้ต้องปลูกพริกนี่มันงามนอนหน่วยดกโลกได้สิเวลาเก็บเปิดเก็บเอา
วิธีการทำสาวนะครับ อื
นั่นตอนนั้นทำสาวไว้นั่นมันความแต่งแล้วก็ปลูกพร้อมกันนอนลองนี่ปลูกก่อน
ม อืม อืม มีเพื่อนบ้านมาชื่นชมด้วยนะครับนี่ เพื่อนมาหาเบียร์พริกบ่นี่ ยายมาหาเบียร์พริกบ่
มันนี่มันน่าบางนอนแล้วมันก็ตัดเขาก็เลยถามว่ามันเหลือบ่ว่าสันดอก
โอ้ครับนี่แหละครับ
ว่างหางคอยโลออกหลายปลาเบอร์เน่
อืม
มีไงคมเน่
มีแต่คนมาขอ
ผมเน่
นี่เป็นความภูมิใจแล้วก็ความภาคภูมิใจนะครับได้เห็นสวนพริกใกล้บ้านแล้วก็ทำด้วยปลอดสารนะครับ สวนซองพี่น้องทำกันพีกับน้องนี่แหละครับสุดยอดเลยครับนี่ สวนพริกปลูกเป็นไร่ระดับไปนะครับนี่ขายได้เป็นหมื่นนะครับซ้ำนี่ ได้ มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินแน่ตอนเช้าๆนี่
ปลูกยังแน่ล่ะอยู่น่ะ
ขอเก็บจะคอยมาทายอีก
ครับ
ปลูกแต่นิดๆหน่อยๆบ่ได้ปลูกหลายจ้ะ
ปลูกผสมผสาน
ผสมผสานตอนนี้เป็นเชิงเดียวเลยเพิ่นขายได้เงินพี่กายเพิ่นก็เลยปลูกเราผมมักอยู่อย่างเดียว ชอบอยู่อย่างเดียวก็คือ ปลอดสารนี่แหละครับไม่ได้ใช้ยานะครับนี่น้ำเพิ่นก็พอ น้ำก็พอนะครับ ทำน้ำบาดาลวางระบบไว้แล้วนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งสวนที่ เห็นแล้วมันโอเคแล้วครับมีความสุขแล้วก็ เนี่ยครับเพื่อนบ้านมาชื่นชมในผลงานของพี่กับน้องป้าสวยกับป้าหลานะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ ปักลงเลยนะครับนี่ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้ปักลงเลย แล้วก็กบด้วยฟางนะครับ นี่ชอบน้ำอยู่แล้ว